สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สวยจัดจัด nissan navara สองจุดห้า L ดีเซล ปี สองพันสิบเอ็ด สภาพเดิมแท้สีขาวสีประตู ยกสูงล้อแม็กสวยงามมากๆครับ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ สบายๆนะครับ เฮียที่ร้านเขาคัดรถมาสวยจัดจริงๆครับ น่าใช้จริงๆนะครับ โอ้โห คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเกียร์ manual นะครับ แต่ว่าเน้นสมรรถนะการขับขี่ สายลุยต้องมาสาย original ต้องมาครับ คันนี้สวยจริงนะฮะ มาดูมาทดลองกันได้ครับ ซื้อเงินสดราคาพูดคุยกันได้ครับ ตอนนี้เปิดมาราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครมีงบประมาณนี้มาจัดได้เลยนะ ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับ ยากง่ายยังไง เดี๋ยวมีทีมงานคุณภาพดูแลให้กับสมาชิกแน่นอน ใครสนใจรีบโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ที่นี่รถจอดอยู่บางบัวทองนะ ใครอยู่ที่ไหนก็สามารถออกคันนี้ได้นะครับ มาพูดคุยกันก่อนนะฮะ ไม่ยากอย่างที่คิดที่นี่ปล่อยรถกันเร็ววันต่อวันเลยนะครับ ต้องรีบแล้วรถเข้ามาปุ๊บเนี่ย สวยจัดถูกใจท่านก็โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า nissan navara Original สองจุดห้า L สวยๆเลยนะ